ลูกค้าทำอาชีพค้าขายอยู่หน้าบ้านตัวเองเดี๋ยวเรามาสอบถามความรู้สึกกันตามน้องหวานมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหนูค่ะ
ชื่อพี่หนูบ้านอยู่ที่ไหนคะ
อยู่หนองหัวช้างค่ะ
น้องหัวช้างนะคะ การบริการที่นี่เป็นยังไง
บริการดีประทับใจ <laughs> ใส่ใจลูกค้า
อ่ารถสวยถูกใจไหมคะพี่หนู
สวยค่ะ
สวยค่ะทำไมถึงไปเลือกซื้อรถที่เต็นท์รถสมชายคะ
เขาบริการดีเห็นรีวิวเยอะก็เลยบอกลองไปดูมั่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก่อนก่อนหน้านี้มีไปที่ไหนมาก่อนไหมหรือว่ายังไงเอ่ย
ไปหลายที่ค่ะไม่ผ่าน
หลายที่ <laughs> ไม่ผ่านวันนี้มาหาน้องหวานจัดให้เลยนะคะ ก็ประมาณสามวันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากตรวจสอบเสร็จเมื่อวานหนึ่งวันอ่าแค่หนึ่งวันอนุมัตินะคะ
สามวัน ค่ะ
แล้วก็ฝากพี่หนูรีวิวคนอ่าแนะนำคนทางบ้านให้มาออกรถกับน้องหวานเลยค่ะ
ใครอยากได้รถแนะนำเลยค่ะ เต็นท์สมชายดีบริการดีประทับใจค่ะอ่า
อ่าขอบคุณมากๆค่ะฝากถึงพี่ๆ
ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี ทางบ้านนะคะ ถ้าอยากได้รถมือสองสวยๆไว้ใช้งานนะคะโทรหาน้องหวานเลย ศูนย์หกหนึ่ง สี่เจ็ดแปด หกห้าเก้าห้า รถดิรถสวยๆจะเป็นของคุณแน่นอน บ๊ายบายค่ะ